ครับกลับมารีวิวกันต่อใน กระบอกสุดท้ายของซีรีส์ เอ่อซากุระนะครับกับปืนเชอร์เทค เอ็ม สองร้อย นั่นเองเฮ้ยมีเสียงงัดอืมนี่ไงล่ะคว้างระเบิดปลาแฟดด้วยเด็กเบรน เฮ้ยผมเห็นเร็วเร็วเร็วอยู่เร็วเร็วอยู่เกือบแล้ว โอ้
แม่งขึ้นบ้านแล้วอุ้ยไอ้สัตว์
พยายามยิงอยู่
อืม
โอ้เกอร์
No scope มั่ง
โอ้
เกอร์โดนเกอร์
เออ
ตายพี่ไอ้
เฮ้ยบอล บอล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 ช่วยกูหน่อยเอาไอ้ไอ้เกอร์นี่หว่าไอ้เจียนมัน
โอ้ย
ดีมาก
เต็มหน้า
ดีมาก
อุ้ยเฮี้ยข้างบนนึงมีใบ
โอ้ ยยืนจริงอืมไม่ตาย ไอ้นั่นไงขึ้นไปแล้ว บนบ้านเรา
ขึ้นไปแล้วบนบ้านแล้ว สองตัวบนบ้าน
นี่นะเลงนานไป เลงนานไปไม่ดีนะแต่เอง
ใช้เปิดทีทีทัวร์ดิพี่
โอ้ยพี่ไอ
โอเคครับบ้านเราเคลียร์แล้วยึดบ้านกลับมาเป็นของเราได้แล้ว
ข้างบนระวัง เอาเพื่อน
โอ้โห โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออยังได้อยู่
ใช้ขอหน่อย อยากเต้นพี่อุ้ย
สามสองหนึ่งโอ้ยไม่โดน
ขอหน่อยขอหน่อย ขอบคุณครับ
แมวน่ะเพื่อนอย่าตายนะ เออ มีตัวอ้วนชักปืนอยู่ อยู่ในนี้แหละอยู่ในกล่องข้างหน้านี่แหละ เอ้ยไม่โดน เออขยับเมาส์ให้ทันครับมือไวตาไวใจนิ่งครับ ไอ้ยา โอ้ยมันมุดมันมุดกลับเข้าบ้านไม่ได้ ไม่ไม่เข้าบ้านได้ปิดประตูแล้ว ไอ้ยาไอ้ยาสองใหญ่เลยสองใหญ่เลยเฮ้ยเป้านิ่งว่ะเป้านิ่งว่ะ โอ้ยไม่ทันครับเออ
อื้อหือ
ให้ตายสิ
เยอะจริงอะไรจริง
โอ้ยอย่า ฮาเลลูยาโอ้ย หืมแรงนานก็เสียวระแวงระแวง
อู้ขึ้นฐานมาแล้วขึ้นฐานมาแล้ว
ร่างกายตัวเอง
อืม อืม
ลงไปก็ตายดิควายตายปะน่ะ
ไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายเหรอ
หายหายหาย
ไอ้เชี่ยมึงโดดลงไปข้างล่างไม่ตายเหรอ
ไม่ตายครับผม โดดลงบันได
เออเวน
เอ้ยเกอร์แม่งปามีด ดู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 
อื
ดู
ม ต้องเอาสักหน่อยแล้วล่ะ
อุ้ยสัตว์
ต้องเอาสักหน่อยแล้วล่ะ
ดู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 
เอ้ยโดดไม่เข้าก็ล่วงไป
โอ้ข้างล่าง
อ้า shit โอ้
เปิดเคย
มันขยันดันกันจริงเลยเว้ย ยืนพื้นแม่ง อืม
โอ้โหบนฐานเต็มเลย
แม่งวิ่งเข้าบ้านเราเต็มเลยเนี่ย ไปยึดบ้านมันเนี่ยไป
อย่าให้จัดการนั่นมันนิเกอร์พี่จัดการมัน
สลับบ้านกันเลยไป
เฮ้ยสัตว์เกอร์แม่งโดนปาไปแล้วรอบหนึ่ง
สลับบ้านกันเลย
อืม
โอ้ย
อืม
ไอ้สัสโดดไม่เข้า
อืม หายหมด
โอ้ยเหลือเก้าแล้วเชี่ย
อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อ้าว ข้างบนอีกตัวหนึ่งสองตัวสองตัวสามตัว
เออไอ้เหี้ย
บนฐานแล้วสามตัว
เออ โดเยตัดรู้ อ้าวเฮ้ยอือหือ มาไงเนี่ยนั่นไงล่วง บนขึ้นบ้านไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเสียงช็อกแช็กช็อกแช็กบนหัวเลยนะฮะ
อุ้ยเฮียโดนฟันเลย
โอ้โห
ไอ้เจ้าจะมันจะมันจะจะ มันจ๋ามันจ๋า
อารมณ์เหมือนเล่นซ่อนแอบอะ
อืม
ข้างบนเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยล่วงเอาดีนะ
มันสับสน
น่าจะมีเกม
มีอวตารอังกฤษ
อะไรหรือเปล่าเนี่ยมันวิ่งผิดบ้านไหมเนี่ย
อ้อมแหละ
บนบ้านเราหนึ่งบนบ้านเราหนึ่ง
เดเม่
ว่า
การโชว์ไปถึงไหนแล้ว
บนบ้านสอง
นะ
ก็เข้าเข้าออกออกอยู่หลายห้องละ
โอ้ ห้ารออยู่มีทักมั้งไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย
เออ
สี่เก้าอ่ะ
กูไม่กล้าอยู่นานเดี๋ยวเขาหาว่ากูกาก
อ๋อ
<laughs>
สี่เก้าอ่ะ
อุ้ย
เออจ่ายไปไปเลยอ่ะ
เหนื่อย
มาลมไหนเนี่ยฮะมึงอยากมีเรื่องเหรอ่ะมึงอยากให้เขาถ่ายรูปเหรอฮะ
รู้สึกเหนื่อย
เออกูอยากมีเรื่อง
อืม
เออ
คลิปเทสคนเข้าแคน
ไปหาห้องใหม่กันดีกว่า
เมื่อเมื่อเดือนที่ผ่านมาเดือนกุมภาพี่บาย
เออ
มีคนว่าผมมาโคในคลิปเลย
เออปล่อยมันไปมันง่อยยังไม่
มันมันเป็นธรรมชาติ
มาเลยหนู กดเลยแฮ่กดถูกนะเว้ยเอาเหี้ยมันกดจริงว่ะ
เอ้า
อาจจะ
มันเอา
เอ้ยมันกดจริงว่ะ
ยิงพี่ไบค์ว่ะ
เอ้ยเด็กมันเอาอยู่ มาดีเลยห้องสุดท้าย
ปอนมาเล่นกับเขาก่อนมา
อ้าวห้าทีอะพี่ไบร์ท
เอาปอนปิด
เอาห้าที่เหรออ๋อไม่เป็นไรได้อีกสองห้องเลยเนี่ย เอ้ย
โอ้ย
ลวง
ลวง
ขวาครับขอขวาครับ
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว
ลวง
โอ้พี่ไบร์ทเข้าสู่ dead zone อย่างเงี้ย
ตายแล้ว
จุดเมื่อกี้ถ้าหลอยไปเรื่อยๆหลอยได้เยอะเลยนะ
แล้วทำไมพวกมึงต้องมายิงกูเนี่ยไอ้สัส
ผมเด้งอ่ะ
ไปสลับฝั่งเลยไป
ได้ครับเอา มันก็นิ่ง
เฮ้ยเซ็ง
แตกโอ้โหดูฝั่ง
ดีครับพี่
จัด
นู้น
ดูดิ
เฮ้ยเซ็งจัก เฮ้ยทำไมฝั่งนู้นมัน่ไม่กดวะ
พี โดนลุม
เดี๋ยวดิทำไมฝั่งนู้นไม่กดวะ เงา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 
โอ้ย
โบลาอ่ะเอาขวานไปแดก
อื้อหือ
จิกจิกชิง ไอ้ยะ
โอ้ยโดนเสือเพน
ลวง
เสือเพนเสือเพน
เสือเพ่น ไม่อยู่หรอกบ๊ายบาย เออ
อืมยิงทะลุ
อืมคนเต็มห้องแล้วเร็วจัง
โอ้โห
ไอ้แม่งมาแจกคิวนี่หว่า
ก็เล่นไม่เป็นอ่ะสไนอ่ะ
ไอ้มันแจกคิวอีกแล้ววะ
รออยู่
อะไรอะไรนี่กูยืนจะเป่าต้านิ่งอยู่แล้วเนี่ย
แม่ง
เนี่ยอีกตัวมัน พี่ออกมายิงอีกตัวดิมันมันเฝ้าเฝ้านิ่งเลยพี่
ไหน มีคนเก็บแล้ว
เก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน
โอ้โหเซอร์เพนสองกระบอก โอ้ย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 
โอ้ยช่วยด้วย
เออ
เยอะเกินไปเมื่อกี้กี่ตัวพี่
สามตัวแล้วมั้ง
เยอะเกิน
โอ้โหฝีมือใช้ได้เลยเนี่ย เออ
อยู่มุมเดิมเนี่ย
เอาละและทีมกูก็ไม่ดันออกจากบ้านกัน
เข้าสู่โหมดแออัด
เฮ้ เสียงสมมติอย่าทำกู
อ๋อจะ
เออ
พี่ไบร์ทโดดเป็นลิงเลยอะเมื่อกี้ ยังยองยังยองยัง
แน่นอน
โอ้โหยิงทนายยิงโดนหัวแล้วหน้ากากเด้ง
จบแล้ว
โชคร้าย
โอ้ย
ทำไมข้าช่างโชคร้ายอย่างนี้
ฝั่งหนูไม่บุกมั่งอ่ะ
ก็อย่าดันมาสิโว้ย
เปล่าเอ้ยเกอร์ทีมเราไม่บุกเหรอวะ
ก็ซุ่มยิงเด็
เฮ้ยปืนปืนลิงเก็บเอาปืนลิง
อืม
เอาปืนเอาปืนเอาปืนโอ้ย
อย่าลืมว่านี่คือโหมดซุ่มยิง
ใช่ใช่
กูเจอชื่อห้องที่แบบกูไม่กล้ากดเข้าไปเลยเว้ย
ทำไมวะไก่ห้ามเข้าเหรอ
มันตั้งชื่อห้องว่า กากห้องตาย
อ๋อ
กาพ้องซะ
กูไม่กล้ากดเข้าไปเลย
นึกว่าไก่ห้ามเข้าอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่
ห้าสิบกว่าวิ งัดเต็มที่
เฮ้ยเราต้องชนะ
เวน
โอ้ย กระเด็น
<laughs>
พี่ไอ้เดินติดใครอะพี่เห็นเลย
ระแวงระแวง ระแวงไปหมด
โอ้ยอืมกระเด็น
เกอร์เราต้องเอาให้ได้ว่ะเพื่อน
มันจะเอายังไงทันวะ
โอ้
ฮะ
เอาละเข้าเดซโซนละ
ฮะ
เดดโซนเดดโซน
มุมที่กูได้ยิงก่อนเสมอ
จุดทำมาหากิน
จุดหาแดก
นี่ไงมึงหน้ากากกูร่วงแล้วหน้ากากกูร่วง
โอ้ยลืมยิงเชี่ยมันเดินโผล่มาแต่กูลืมยิง
จบแล้ว
ในอีกห้อง
เลขห้อง
อดเปล่า
เมื่อยมือชิบหาย
อ้าวมันให้หัวเลย
เฮ้ยเป็นหัวพี่มานี่พี่
ไปทีมนู้น
ห้องเดิมเลย
ปรับ
สิบนาทีหรือห้าทีพี่ไบร์ท
อ้าว
สิบก็ได้
สิบเลย มีด่านจะ request หรือเปล่าเมาส์
อื
ด่านนี้แหละ
ม Burning Hall
ลบเมื่อกี้ออกแล้วก็อันนี้ลงแทนพี่
หรือเอาเอ็มเตชันดี
นี่ดีกว่าพี่ไบร์ท
เออเอ็มเอ็มเต
ซาฟารีสอง
เออเราไปสองก็ได้
เฮ้ย ไกด์ไกด์
ยิงกันข้ามโลก
ไม่ใช้หมดไม่ใช้
ห้าทีก็ได้ห้าทีก็ได้อ่ะห้าทีมา
ห้าที โอเคแล้วมันจะมีใครกดไหมเนี่ย
แล้วก็ตั้งมันในนี่ไงสมาชิก balance ไม่ใช้อ่ะ
เฮ้ยมันตามแคนว่ะ
ดังแรนดอมไปเลยก็ได้ปะกดเลย
โอเค
ทำไมกูกากจัง
โอเค
การโชว์ไปถึงไหนแล้วดิมี่
ไอ้เหี้ยโชว์
เราก็กดกันเลยนะครับผม
โชว์ติดลบทุกรอบเลยกูอะ
เธอติดหรอ โอ
พี่ไอ้กดเลย
โอ้
พี่ไอ้พี่ไอ้ทุกคนกดเลยครับผม มันเข้าแล้วมันกด
ผมสัมผัสได้ว่าตานี้นะครับพี่ไอซ์ได้อยู่คนเดียวนะ
ไม่มีทาง
เฮ้ยไม่แน่
balance ไม่เป็นอย่างนั้นได้ยังไง
อ้าว
เฮ้ยเอาอ่ะ
น้อยใจอ่ะทำไม balance ไม่จัดอย่างนี้
ก็อย่าไม่จะคิดก็ เมื่อกี้เห็นเลยถือมีดรอเลย อ่าไม่เดี๋ยวจะคิด
อ้าวแน่ พี่ใบเงียบจังเสียงไม่มี
ด่ามัน ด่ามันใกล้ไปอ่ะ
Stealth อยู่
มีคนทักแล้วมีคนทักแล้ว
<laughs>
โอ้ย
เออ
โดนลิฟ้า
ตัวตัวทางนี่ทักแบบตัวไก่หรือว่าตัวแบบตึง
ตัวไม่ไก่ตัวไม่ไก่
ๆโอ้
อุ้ยอุ้ยเจ็บแล้ว โอ
เดี๋ยวไม่รอลิ้น
ยวิ่งวิ่ง
พี่ไบค์จัดการพี่พี่ไบค์จัดการ
วิ่งวิ่ง
ไม่ละมาขู่มันเฉย
เฮ้ยมีบาเลต
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักตั้งหลักก่อน
ๆโอ้ยมีบาร์ด้วยเว้ย เบื่อโว้ย นี่กันเลย
อุ้ยอืมชนจิคาไร
โอ้บ้าอยู่ซ้าย
บาร์หาพ่อเหรอเออ
บามาคนละเรื่องแล้ว
โอ้โห
กำลังล้างเลยเมื่อกี้
นะเออ
บาร์สองตัวเลยสัส ทีนี้มึงย้ายมาฝั่งนี้โอ้ยเฮียฝั่งกูไก่ทีมเวิร์ก
เนี่ยแคนที่มันยกมา
ไก่เวิร์ส
โหเต็มแล้วอะไรวะ
โอ้ยจะตามเก็บไปหาพ่อมึงไงสัส ตายไปดิควาย ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย ตัวถ่วงชั้นเลิศ อื
โอ้ยกระเด็น
ม
พี่ไบร์ทเป็นไรพี่
บาร์มันอยู่ขวาอย่างเดียวพี่ไบร์ท
บาร์มันวิ่งลงล่างเห็นแล้ว
พี่ไบร์ทต้องดันซ้าย
เอ้ยเดี๋ยวกูไปเป็นมือบาร์ให้เปล่า
ฮะ
ต้องด้านขวาดิเกอร์คนละฝั่ง
เออ
อย่า
พี่ไบ
เออว่ะทีม
เบี้ยว
ร์ทออกขวาพี่ออกขวาพี่
นู้นมันขวาเนี่ยแต่ซ้ายแต่ซ้ายนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขวานู่น ยืนบัง
มันมายืนบังปืนไอเด็กเวรไอ้สัตว์
มันยืนบังพี่ไบร์ท
ไอ้เชี่ยมันมันยืนบังลำกล้องปืนจะเอาปืนกูเนี่ย
ยืนบังลำกล้อง
ไอ้สัตว์เอ้ยอืมลวง
อืมพอดี
เออ
ยืนบังลำกล้อง
น่ารำคาญไอ้สัส อืม
The we rolling go go go
เออกูไปรวมกลุ่มกับเพื่อนแล้วกันนะวิธีแก้ปัญหา
มึงโดนกู กูก้าวฐานไว้แล้วมึงโดน
โอ้ไม่ทัน
สายบาเลตเหรอ โอ้โห เกอร์ โอ้โห อีกตัวนึงอีกตัวนึงสองตัว
ไม่เอาหนี คุณในหมดหนี
โอ้ยมันยิงได้ด้วยหรือ
โอ้โห มึง อืม มีปืนให้เล่น ไม่เล่น
เออทีนี้โอ้โห ไอ้สัตว์ มาฝั่งกูเหอะนะ มึงดูทีมบาลานุภาพทีมกูแล้วแบบกูจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ให้ไปตอนนี้เลยใช่ไหมพี่ไบร์ท
จะร้องไห้แล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วแหละเออโอ้ กูกูจะยอมแพ้ละ
จะยอมแพ้
ดีนะห้าทีเชี่ย
มีมีปุ่มยอมแพ้ปะ
เออเชี่ยมันมีปุ่มยอมแพ้ไหม
บาร์สองก็บอกยอมเถอะ
นี่บาวหัวแตกไปดิ
คือแบบทีมกูก็ยังปาควันเดินตามบังกล้องปืนคือแบบอืม
หงุดหงิด หงุดหงิด
ไอ้สัสไอ้ช้าง
ได้เวลา
เข้าใจ
เอ็ด
เนียนแล้วได้เวลาเนียนแล้ว
เข้าใจเลยพี่
เนี่ยมันเดินตามโอ้โหดากูนอฟมึงยังเก็บ เอาเลย
<laughs>
ใส่หัวไปไอ้สัตว์มันต้องมายืนข้างโก้สิงเงียจันไร
พี่ไบร์ทผมเอาของขวัญมาให้พี่
เวลาพอมีเก็บเสียงเรารู้สึกไม่ค่อยสะใจอะ
อุ้ย นั่นไงไอ้สัตว์
ปล่อยมันไปเถอะพี่ฝั่งนู้นปล่อยมันไปเถอะ
ทีนี้มึงตั้ง balance ห้องปะเนี่ย
balance ความสามารถ
ร้านหนูยังเด้งเลยเนี่ย
ความสามารถ
นี่ตั้งแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้
ตั้ง
ใช่
เหี้ย
หนูได้เด้งมาเนี่ย
โอ้ทีมกูแม่งแบบ
ความสามารถ
นี่ความสามารถห้องหรือว่าอะไร
โอเคครับก็นะลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับผมว่าซีรีส์ซากุระก็ครบทุกปืนแล้วนะฮะส่วนใครที่ดูแล้วคำขาดขาดข้ามๆก็อย่าลืมไปดูกันได้นะสำหรับปืนไหนที่ยังไม่ได้ดูก็อยู่ใน channel นั่นแหละนะครับผมอย่าลืมติดตาม channel กันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันต่อในโอกาสหน้าสำหรับคลิป video ใน channel เอ้ยในซีรีส์ซากุระก็ต้องลาทุกท่านเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย